พุทธังสรานังขจามิธรรมังสรานังขจามิสังฆังสรานังขจามิทุติยัมปตพุทธังสรานังขจามิทุติยัมปตธรรมังสรานังขจามิทุติยัมปตสังฆังสรานังขจามิ ตาตทยมเปุทธังสรานังขจามิตาตทียมเปธรรมังสรานังขจามิตาตทยมปปสังฆังสรานังขจามิอิติปิโสภควาอรหังสัมบาสัมพุทโธเวชาจาระสัมปันโนสุขตโลเกวิตโ อนุตตรโบริสสะธัมมสารทีสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโก Ô ban nắng giết ô bạc chặt tang vê tạp của vinh dưỡng hiếp. Supati panno phakawato sa wakasanko. Ô chupati panno phakawato sa wakasanko. Jaya pati phakawato sa สามีจิปิติปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาติฏฐันจตตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสัพพฆาลัเอสสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินายโยอัญชลีการานิโย ah Waudarang punyakhetan lokat sadade Itip bisa pakwa arahangsmbahang kutha We cajaranaang สัทธาเทวมนุษยานังพุทโธภักวาติสวาขาโตภักวาตาธัรมโมสันทิธิโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปนายิโกปัจจตังเวทิตะโพวินโยอ ุปฏิปันโนภาคาวะโตสาวะกะสังโฆโพชุปฏิปันโนภ a ค a ว a โตสาวะกะสังโฆยายะปฏิปันโนภ s คาวะโตสาวะกะสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภาค s วะโตสาวกสังโฆ ยาทิทานจตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุคะลาเอสสะภคะวะตโตสาวกัสังโฆอโมนัยโยปาโมนโยทักขินโยอัญเชลิกะรณิโยอหุตตารังปุญญาเขตังโลกัสสาติ อิติปิโสภะคะวาอรหังสัมบาสสมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขตโลกเวทตอานุตตรโอรสสังคมาสารเทสัทธาเทวมโนสานังพุทโภคคะวาติสวาโต ภาคาวตาธรรมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปันสิโกโอปะนายิโกปัจจตังเวทิตะโพวินโยอิติสุปติปันโนภาคาวตาสาวกสั

เอสาภาควตโตสาวกสังโฆอาหุนัยโยปาหุนัยโยทาคินัยโยอัญชะเลกรณิโยอาหุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ